เรียบร้อยแล้วโอ้โหขอโทษทีให้รออีกชั่วโมงกว่า
เออ
ทำลูกหมากให้นะครับ
ครับผม
เช็คเจอพอดีนะครับตอนไปลองรถครั้งแรกเนี่ยไม่เจอนะ
อันนี้ผมต้องจ่ายใช่ไหมเฮีย
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาโอ้โหดูแล
ไม่ต้องเนาะ
ลูกค้า FC ยังไม่ทราบเลยนี่เปลี่ยนให้เองเลยนะจริงๆ
โอ้สุดยอดเลยเฮียสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณมากๆครับโอ้โหอุตส่าห์เชื่อใจเรามาจากบางพีเลยไม่ซื้อที่อื่นมาซื้อที่นี่เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึง
ใช่ ครับ
ที่นี่บริการดีไหม
สุดยอดครับ
ได้อยู่นะ
นะครับได้ใจมากเลยครับ
ไม่ผิดหวังนะ
เต็มร้อยครับใจ
โอ้ขอบคุณมาก
โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นลูกค้า FC จากบางพีครับผม มาติดต่อขอดู Toyota Tiger D4D ของเราครับผม ก็เมื่อกี้ลูกค้าได้ดูเบื้องต้นไปแล้วครับผมแล้วบอกว่าชอบครับผม ขออนุญาตไป test drive หน่อยก็จัดไปครับผม PP Auto Car จัดให้ครับผม ต้องบอกว่ารถสวยและดีช้าไม่ได้ครับผม FC ท่านนี้เดินทางมาจากบางพีนั่งแท็กซี่กันมาเลยครับผม ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้ลองรถครับผม กลับมากันแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ FC หน่อยครับผมว่า ลองรถมาแล้วจะรู้สึกชอบไม่ชอบแค่ไหนอย่างไรครับผม โอเคพี่เป็นไงบ้างครับผมไป test ได้มาแล้ว
โอเค
โอเคเนาะเครื่องเหยียบดีนะครับ
นิ่มนิ่มเครื่องเหยียบดี
แน่นนะ
แน่น
เห็นว่าลองข้างในไม่สะใจเลยไปลองข้างนอกเลย จัดไปครับพี่
ตัดมาแล้ว5 เกียร์
โอเคครับผม โอเคครับ ลูกค้า
น้องไงครับคันนี้จบเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าจากบางพีใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่ใช่แล้วบางพีครับผม
นี่เรากำลังตรวจเช็ค24รายการอยู่นะพร้อมส่งเห็นบอกว่าเมื่อกี้บอไปแจ้งว่ามีบูชปีกนกหน้าจากอู่พี่บัตรด้วย
ถูกต้อง ใช่เราตรวจพบเจอครับผม
ขอดูนิดนึงครับพี่บัตรมันเป็นอะไรครับพี่
รถหลวมครับ
อ๋อมีบูชหลวม อันนี้ลูกค้าไม่ทราบใช่ไหม
โอเค ถูกต้องครับพี่
แต่เราแจ้งเข้าไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลย เราเช็คกันเรียบร้อยพี่บัตรดำเนินการได้เลยครับพี่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบูชปีกนกนะครับเดี๋ยวน้องเอ็กซ์นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปแจ้งลูกค้านะครับว่าอาจจะต้องรอเพิ่มอีกสักประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะ บอกเลยว่าซื้อที่นี่ปลอดภัยนะครับไร้กังวล
สบายใจหายห่วงพี่พี
จริงๆลูกค้าไม่ทราบนะแต่เขาไว้ใจเราน้องเอกมาจากบางพีเลย
ครับผมนั่งเห็นว่านั่งแท็กซี่มาเลยนะ
นะครับ นั่งแท็กซี่มา2 คนเลยนะครับตอนนี้ไปทานข้าวอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าตรวจเช็คให้พี่เรียบร้อยหน่อยนะครับ
ครับผม ใช่ จัดให้
ติดตามเพจเรามานานนะครับ
YouTube ครับผมมาจาก YouTube ลูกค้า
ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ครับผม
FC ได้รู้เลยว่ามาซื้อรถที่เนี่ยไม่ผิดหวังไม่ผิดพลาดที่เราเปลี่ยนให้นี่คือที่เราถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้นี่คือไม่ได้เอาเท่นะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับพี่
แต่ว่าต้องการให้ลูกค้าทราบแล้ว FC ที่มาซื้อรถที่นี่
ครับผม
อันไหนที่มันมีปัญหาหรือผิดพลาดเนี่ยบางจุดบางตอนที่ไม่ถูกต้องเราเปลี่ยนเลยนะครับ
เราเปลี่ยนให้ถูกต้อง
ตัดปัญหาอนาคตทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะครับอาจจะไม่
ใช่
100% อ่ะ
ครับผม
แต่ก็ให้ทำให้ดีที่สุด
ใช่แล้ว
นะครับปลอดภัยไร้กังวลคันนี้เดี๋ยวรอลูกค้าทานข้าวเสร็จกลับมาก่อนปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับ
สบายใจหายห่วงครับผม ครับผม
จะไม่เกิดขึ้นครับน้องเอครับ
ถ้ามาซื้อรถที่ PP Auto Car ครับผม
สุดยอดนะจับมือหน่อยสุดยอด บริการทุกระดับประทับใจ
แน่นอนครับผม
ขอบคุณมากเดี๋ยวส่งต่อนะครับเดี๋ยวน้องเอ็กก็นะครับส่งรถให้พี่ด้วยนะครับ
โอเคครับโอเคครับพี่
ก็เดี๋ยวลูกค้าทานข้าวเสร็จกลับมาก็ส่งให้พี่ด้วยขอบคุณมากเลยเจอกัน
เจอกันครับ
อ่ะได้เวลาแล้วไม่รู้รถเสร็จหรือยังป่านนี้เดี๋ยวไปเช็คกันหน่อยดีกว่า
พี่ครับรถเรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมลูกค้าเตรียมตัวรับรถแล้วครับพี่
พี่กำลังจะเดินไปหาพอดีเลย
ครับผม
แป๊บหนึ่ง
พี่ครับพี่ครับ
แป๊บหนึ่ง ว่าไงครับหลัง
รถตรวจเช็ค24รายการให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับพร้อมส่งครับผม
นี่นัดกันมาปะเนี่ยป้าน้องหลังเดี๋ยวเจอกัน FC มาจากบางพีเลยนะ น้ำตาจะไหล คันนี้ที่บอกเลยว่าบริการทุกระดับประทับใจจุกกู้อย่างมาก จีวากอนอีกคันหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ ออโต้โฟคันนี้บอกเลยไม่ควรพลาด เรียบร้อยแล้วถ่ายรูปลูกค้าหน่อยจ้ะ เรียบร้อยแล้วโอ้โหขอโทษทีให้รออีกชั่วโมงกว่า
เออ
ทำลูกหมากให้นะครับ
ครับผม
เช็คเจอพอดีนะครับตอนไปลองรถครั้งแรกเนี่ยไม่เจอนะ
อันนี้ผมต้องจ่ายใช่ไหมเฮีย
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาโอ้โหดูแล
ไม่ต้องเนาะ
ลูกค้า FC ยังไม่ทราบเลยนี่เปลี่ยนให้เองเลยนะจริงๆ
โอ้สุดยอดเลยเฮียสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณมากๆครับโอ้โหอุตส่าห์เชื่อใจเรามาจากบางพีเลยไม่ซื้อที่อื่นมาซื้อที่นี่เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึง
ใช่ ครับ
ที่นี่บริการดีไหม
สุดยอดครับ
ได้อยู่นะ
นะครับได้ใจมากเลย
ไม่ผิดหวังนะ
เต็มร้อยครับใจ
โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากยินดียินดีเลยนะครับใช้รถมีความสุขคุณพี่ใช้ยาวๆสวัสดีปีใหม่ด้วย
ครับผม ครับผม
เฮงๆรวยๆนะสวัสดีครับส่งรถคุณพี่เขาหน่อย
งวดนี้ต้องจัดแล้วครับผม
โอเค งวดนี้ต้องจัด
ครับผม306ครับผม
ที่นี่แจกหวยบ่อยนะถ้าพี่ติดตามพี่จะรู้
แล้วซิตี้เนี่ยเขาจะมาโอเค
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้สวย
คันนี้ไปขอเมียก่อน เดี๋ยวก็กลับไปก่อน
ยินดียินดียินดี
ครับผม
ส่งรูปคุณพี่เขาหน่อยโอ้โหจบเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญมืดเชิญมืดสวัสดีครับ
ไปแล้ว
เดินทางปลอดภัยโอ้โหได้รถใหม่กลับบ้านอย่างแจ่มอย่างแรมกันเลยทีเดียวเชียวแต่สวยจริงเนาะ
สวยจริง
รถเดิมจริงบอกให้
ดูครับ
โอ้โหติดชิ่ง
ครับผม
ดู
ชอบมากนะ
รถเดิมทั้งคันเลยนะ
ครับผม
โอเคพี่ขอบคุณมากให้ใจเลยนะพร้อมครับแบตเตอรี่ใหม่ด้วยน้องเอ็กคันนี้
ครับพี่
เปลี่ยนลูกใหม่สไปเดอร์เลยนะ
เราเปลี่ยน ใช่
3K แบตเตอรี่
ครับผม
ไฟแรงไฟดีไม่มีย้วย
ไม่มีตกครับผม
ยางแจม
ไปแล้ว
ดูให้ลูกค้าหน่อยโอ้โหน้องเอ็ก
สวยจริง
เมื่อกี้สตาร์ทตอนไหนไม่ได้ยินเสียงเลย
ก็คือติดชึ่งอะครับพี่
โอ้โหรถบอกเลยว่า FC มาที่นี่ไม่มีผิดหวังน้องเอ็ก
ต้อง
สุดยอดจริงๆนะฮะ 165,000 บาทไม่ต่อสักคำ
ถูกต้องครับผม จัดไปครับ
โอ้โหถูกใจใช่เลย FC นะฮะวิ่งเลยดีกว่าน้องเอ็กไปส่งเลยดีกว่าโอ้โห ถูกใจนะจริงๆ
ครับผม
FC ดีใจเราก็ดีใจไปด้วยนะครับ
ถูกต้อง
ใช้รถอยู่มีความสุขครับอาชีพเรานะฮะเราต้องบริการดูแลดุจญาติมิตร
หยุดญาติมิตรครับผม
<laughs>
มิตรคู่เรือน
เรียบร้อยแล้วนะครับมาพีวีแล้วค่ะน้องเอ็ก
ครับผม ต้องได้รถสวยถูกใจครับผม
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ครับผม เราก็ยังมีรถให้เลือกอีกหลายรุ่นนะครับพี่พี ให้ FC เข้ามาเลือกชมได้ใช่ใช่
หลักหมื่นหลักแสนนะเพื่อนๆนะครับเยอะแยะไปหมดเลยฮะนี่อีซู อันนี้เป็น4 wheel ด้วยนะจ๊ะ
ใหม่
อันนี้ส่งจันทบุรี
ครับผม
น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ
ถูกต้อง
คุณอาแกมาจำมาแล้วนะส่งจันทบุรีด้วยสไลด์เลยนะครับ มีรถหลักหมื่นนะอีกเยอะเหมือนกัน
เยอะมากครับพี่
คันนี้ก็ดาวเด่นนะ
คันนี้ก็ราคาไม่แพงครับพี่ฟอนเทีย
สวยเนาะ
ครับผม
แคปด้วยเห็นว่า80,000 กว่าบาท
80,000 กว่าบาทครับผม 89,000
80,000เท่าไหร่อ่ะว้าวราคาดีเนาะ
เบาๆครับผม
ขอดูสักนิดหนึ่งได้ไหม
แวบ
ก็ได้อยู่นะ
ครับผม
ไม่มีขาดไม่มีช้ำอะไร
สวยครับพี่ภายในก็ยังดูดีเรียบร้อยครับผม
โอ้โห รถที่ส่งเข้าไปแห้งทุกคันเลยนะ
ให้ประกอบครับผม
ประกวดครับผม ไป เรียบร้อยแล้วนี่ก็ลองส่งอีกหลายคันเลยนะฮะชื่นมื่นนะส่งเรียบร้อยนะครับ
ครับผม ถูกต้องครับพี่เรียบร้อยครับผม
คันนี้เนี่ยครับตรวจเช็ค24รายการแล้วแม่นี่ทีมช่างของเรานะครับ
ครับพี่
คันนี้เนี่ยตรวจเช็ค24รายการแล้วเป็นไงบ้าง
คันนี้แทบจะไม่ทำอะไรเลยพี่
ทำไมฮะ
รถเรียบร้อยมากสภาพดีมาก
แต่รถเรียบร้อยจริงคันนี้เรานี่แทบไม่ได้ทำอะไรเยอะเน
ครับผม ใช่
ไม่ทำอะไรเลย
อะล้างทำความสะอาด
ใช่
แล้วก็ส่งให้ทีมช่างพิบัตินะครับเช็ค24รายการกันนะครับใช้เรื่องมีความสุขเนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับทีมช่างทุกคนเลยนะน้องเอ็กซ์ด้วยนะครับ
ครับผม ครับพี่
แล้วเดี๋ยวเจอต่อพีหน้านะเราทุกคนก็ยินดีบริการนะ
ครับผม
อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆเลยเจอต่อพีหน้าคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ